เป็นไงครับมันไหมครับ
มันครับ แต่ทางนี้ไม่ใช่ทาง แต่ทางนี้ไม่ใช่ทาง
เหนื่อยเพราะการปั่นนะครับเหนื่อยเพราะการกระโดดข้ามน้ำเมื่อกี้ครับ
キキキヨミキキキヨミ。
초코머핀 한 조각 시켜놓고.
พร้อมแล้วก็ลงเลย ทีละคนนะ หลังเยอะๆนะ
ฉันเห็นแล้วฉันแหยงเว้ย
ไปดีเสือ
จะมาเถอะ กูซื้อร้อยยี่สิบเก้ากันยังมามาปั่นทางนี่ วิ่งอย่างเดียวได้กู
นี่มือเดียวเลยครับ โอ้โห ได้คือกัน
ทั้งผุดก็อีลงก็ว่า
บอย้อนเขาเขากอมันแหม
อันนี้แตะแต่ก้าวข้ามนะครับแตะแต่ก้าวข้ามครับ
ลงไหนวะ
ได้ครับ แต่อยู่ทางหุ่นตะโจกว่านั่นน่ะ
บอไม่อยากเปียก โอ้นกแม่งอย่างสวย
เดิมๆอยู่ทุกวันเรื่องธรรมดา ทำตามอย่างเขาไปไม่มีปัญหา อยากลองอยากคิดเดินหนทางใหม่ๆประตูยังเฝ้าคอยให้เราออกไป
โอ้
ก็ไม่รู้หนทางที่วาดไว้
เออน้องขาเงา
ได้ร้ายขอไปอย่างใจต้องการปล่อยชีวิตตามทางที่เลือกเดิน
เออลูกขาไม่ซื้อเลยเว้ย
เปิดความคิดให้ใจได้เพลิดเพลิน
ลูกฉันเมื่อยเลย
แค่ได้พบความสุขที่บรรเลง แค่ได้ร้องตามจังหวะที่คลื่นเพลงเท่านี้ก็สุขใจ จะเร็วจะช้าไปก็ไม่เป็นไร เดินทางมาแสนไกลแค่เรายังไหว อะไรไม่สำคัญเท่าเป็นตัวเอง ได้เป็นดังเสียงเพลงที่เราเต้นไป ก็ไม่รู้หนทางที่วาดไว้ จะดีร้ายขอไปอย่างใจต้องการปล่อยชีวิตตามทางที่เลือกเดิน
ปั่นขึ้นตอนนั้นอ่ะ
เปิดความคิดให้ใจได้เพลิดเพลิน แค่ได้พบความสุขที่บรรเลง แค่ได้ร้องตามจังหวะที่เคลื่อนเพลงเท่านี้ก็ปล่อยใจตามทางที่เลือกเดิน เปิดความคิดให้ใจได้เพลิดเพลิน แค่ได้พบความสุขที่บรรเลง แค่ได้ร้องตามจังหวะที่
<laughs>
ก็ไม่รู้หนทางที่วาดไว้ จะดีร้ายขอไปอย่างใจต้องการปล่อยชีวิตตามทางที่เลือกเดิน
ทำขึ้นไม่ได้นะ
เปิดความคิดให้ใจได้เพลิดเพลิน
แหมถูกต้อง
แค่ได้พบความสุขที่บรรเลง แค่ได้ร้องตามจังหวะที่เคลื่อนเพลงเท่านี้ก็ ปล่อยชีวิตตามทางที่เลือกเดิน เปิดความคิดให้ใจได้เพลิดเพลิน แค่ได้พบความสุขที่บรรเลง แค่ได้ร้องตามจังหวะที่คลื่นเพลงเท่านี้ก็สุขใจ บทเพลงที่มาจากใจ ส่งไปให้ใครต่อใคร
เลยครับ
อาจมีสักคนเข้าใจ จิตใจข้างในบทเพลง บทเพลงที่มาจากใจ ส่งไปให้ใครต่อใคร อาจมีสักคนเข้าใจ เท่านี้ก็สุขใจ
ไปเลยครับไปเลย
ฟาดแรงไปแล้วสู
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝันแล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
ปั่นเลยปั่นเลย
สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ
ไปไหนไปไหนไปไหน เอ๊ะ
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด
ตายอยู่พี่ ผมรอช็อตที่ล้มอยู่เนี่ย
ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
<laughs>
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขอยู่หันใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร
เราอยู่ตรง กรุงเทพนะครับ
สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร สุขอยู่หันใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด
โอ้ยรถผม ไปไหนไปไหนไปไหน
ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
เอ๊ะ ใช่ไหมต่อ หาร้านก๋วยเตี๋ยวให้ผมด้วยผมก็จะหาเหมือน ตำบักหุ่งสิโอเคไปครับง่ายๆ ไหน อะไรนะไหนวะ ผมก็ประกล้าวะ ฮะ เฮ้ยวันนี้ซื้อมาจากไหนวะเนี่ย
เข้ามาผิดทางนี่ โอ้ต่อไปที่แรกถึงแล้ว
ยอดนะครับบรรยากาศสวยมากเลยครับ
สวยมากใช่ไหมครับอะไรสวยครับ
นะครับ
นี่ต้อง เออ
ไม่ใช่ดอกทานตะวัน
พันวันนี้หาดูที่ไหนก็ได้
ใช่ นู่น
โอ้โหทางซ้ายมือครับ
ตรงนี้ เราต่างคนรู้ ระยะทางเดินนั้นทำให้เราต้องห่างตลอดมา มีแต่คำถามใคร
ของแม่
ไม่ใช่ลูกรังนะครับเป็นแม่รัง
รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ลูกรังจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับ
ถ้าลูกรังมันจะเล็กแต่นี่เป็นแม่รัง
หากวันหนึ่งถ้าเราห่างจากกันก่อนอาจจะได้รู้และก็ได้เข้าใจ
มีทั้งพ่อรังทั้งแม่รังครับไม่ใช่ลูกรัง
ต่างคนบอกต่างคำตอบเวลาบอกให้เราได้รู้เมื่อมันเดินผ่านไป
โอ้ก้อนใหญ่แฮะ
ก็เพราะจริงๆเธอและฉันแตกต่างเราต่างคนมุมมองต่างกันไป ต่างๆนานาแม้ทุกนาทีเธอและฉันสบตาช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่กันตรง